เอาสักนิดไปสั้นๆว่าขอฟังหน่อยสั้นๆไม่ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไร
<chuckles> โอ้สั่น
เอาละครับ
ๆ อยู่ด้วยครับ
อ่าไม่เป็นไร สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้น้าตี๋รีวิวอยู่กับมือซอพิฆาตนะครับ
<chuckles>
ซอนะ
เพิ่งหัด เพิ่งหัด <chuckles>
เพิ่งหัดเดี๋ยวถามก่อน
ครับ
เวลาไปเลี้ยงควายอย่างนี้ต้องมี
แก้เหงาครับแก้เหงา
ติดตัวไปตลอดเลย
<chuckles>
เพลงที่เล่นส่วนใหญ่เป็นเพลงแนวไหน
เพลงโบราณมากกว่าครับ
หัดนานหรือยังครับ
อ๋อ เพิ่งหัดครับเพิ่งได้อยู่บ้าน
นั่นแหละ ได้ประมาณเดือนสองเดือน
สอง ประมาณ สอง เดือนครับ
สองเดือน ไปเอาซอมาจากไหนซอของบ้านเราเองหรือว่า
สั่งสั่งซื้อครับ
จากในเน็ตเลยนะ
สั่งในเน็ตครับ
โชว์สักเพลงหน่อยมาสักนิดนึงนิดนึง
พูดไม่เก่งครับ ยังไม่เก่งครับ <chuckles>
สักนิดสักนิดสักนิดสักบทสั้นๆสั้นๆเอาสักนิดไปสั้นๆว่าขอฟังหน่อยสั้นๆไม่ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไร
ยังไม่เก่งครับ <chuckles> โอ้สั่น
เอาละครับ
ๆ อยู่ด้วยครับ
อ่าไม่เป็นไร อืม โอเค ถามก่อน
ครับ
ความสนุกของการเล่นดนตรีคืออะไร
ก็อย่างน้อยได้เล่นของโบราณนะครับ
เออของโบราณ
อนุรักษ์ไว้ นับวันยิ่งหายครับ
เอาให้เต็มที่นะครับ
ครับ <chuckles>
เดี๋ยววันหลังจะตามไปติดตามฟัง
แต่ปกติจะเล่นมโหรีอยู่บ้านเมืองลีงครับ
แล้วครับ
<chuckles>
จะคอยฟังผลงานเนอะ ครับวันนี้ผมจะตามหามือซอนะครับเพราะว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นผมว่าจะไปถ่ายคนหาปลาแต่ว่าบังเอิญเจอคนเลี้ยงควายคนหนึ่ง คือในกระเป๋า ว่าในมือก็จะมีอุปกรณ์ดนตรีนะครับโดยเฉพาะซอนะครับแต่วันนี้ว่าไม่แน่ใจว่าตามหาเจอหรือเปล่าครับ ไปแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าจะตามหาเจอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้นัดไว้ แล้วก็ป่าหรือว่าทุ่งที่เขาจะไปเลี้ยงค่อนข้าง <coughs> กว้าง ไม่รู้ว่าจะเอาไปเลี้ยงตรงไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ อ้าว หาย ก็จะถามหาเขียวนะครับ แต่พี่เขา พี่เขาไม่มองผมเลย ต้องไปตามหาคนใหม่ ต้องไปถามกับชาวบ้าน สมัยนู้น ตะหงเหรอครับ
ตาหงไม่รู้ไปไหน ไม่เห็นแกตั้งแต่เช้าเลย
อ๋อสวัสดีครับ ว่าจะมาถาม เมื่อวานมานัดผมเจอเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งเขาไปเลี้ยงควายแล้วเขามีซอไปด้วย
โอ้
เขาเป็นเขาเป็นใครครับ
ลูกไอ้ตะแก๊บ
ลูกตะแก๊ด
ครับ
บ้านบ้านอยู่ไหนครับ อยู่ใกล้กับบ้านใครครับ เป็นหลัก
บ้านในป้อม
ครับป้อม
ข้าง
บ้านตะโถมตรงข้ามบ้านตะโถม
ๆบ้านตาจอยนะข้างหลัง บ้านตาจอย
หลังบ้านตาจอยเหรอครับ
จ้าข้างหลังนั่นแหละ
ใครไปเลี้ยงควายทุกวันไหมครับนี่
จ้า
ไปเลี้ยงควายทุกวัน
อ๋อถ้าผมจะตามไปนี่ใช่ใช่ใช่
ได้ร้านผมเลย
ง้อ เอ๊ะปกติเขาเอาควายไปเลี้ยงที่ไหนนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เลี้ยงอยู่แถว ที่อยู่เนี่ย
ถ้าขับรถตามไปหานี่จะหาเจอง่ายไหมหนอ
ไม่รู้
<laughs>
เตเวียดเตอสองไงจ้า
เออใช่ชื่อเขียวเหรอครับ
จ้า
มันว่าจะให้เขาเล่นซอให้ฟังหน่อย
จ้า
แล้วนี่ไปเอาบุกมาจากไหนครับ
ไปเก็บไอ้ทุ่งนา
เก็บเองเลยบอกครับ
จ้า
ทำมา ทำขายบอก
ถ้าเขาซื้อก็ขาย
ถ้าเขาไม่ซื้อก็กินเองเลย
จ้า
กินคนเดียวหมดบ่
ใน
เอาแนะนำตัวเองหน่อย
ครับผมชื่อนายศักดิ์สยามศิริสุขครับ ชื่อเล่นชื่อชื่อเนครับ เรียกพี่เนดีกว่าครับ
เรียกพี่เนพี่เน ทำไมถึงเลือกเอ่อเล่นซอเวลามาเลี้ยงควายล่ะ
ก็หาเวลาว่าง ทำครับ
อืม
อยู่เฉยๆง่วงนอนครับ
<laughs> ความสนุกของซอดนตรีซอเนี่ยจริงๆกีตาร์เหมือนจังว่าเครื่องดนตรีมีหลายอย่างเอ่อมีเครื่องดนตรีไทยดนตรีสากลทำไมถึงเลือกซอ
ความชอบอะครับ
ชอบซอ
ส่วนมากชอบเสียงซอมากกว่าครับ
มันมันได้บรรยากาศการเลี้ยงควายหรือว่ายังไง
เพราะครับ มันเพราะมันมีเอกลักษณ์ดีอะครับ
อะไรทำให้เราอยากเล่นซอนอกจากเสียงเพราะแล้ว มีอ่านักดนตรีในใจไหม
นักดนตรีในใจเหรอครับ คือครูดง ธงชัยสามสีมากกว่าครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะแกส่วนมากแกจะอนุรักษ์ของ ศิลปะพื้นบ้านสุรินทร์
อืม
ของเก่าเลยอะครับ
เขียวเคยขึ้นหลังควายไหมทุกวันนี้
ทุกวันนี้ไม่เคยขึ้นหรอกครับกลัว
ครับ
กลัวตกควายทุกวันนี้มัน
ก็ตก
เขาคนรุ่นหลังนี่เขาไม่เคยขี่ควายหรอกครับ
เอาแล้วถ้าไม่ขี่อย่างนี้ต่อไปอนาคตข้างหน้านี่ ควายมันจะขี่เรานะทีนี้
<laughs>
ถามก่อนอีกเรื่องหนึ่งว่า
ครับ
มีความคิดเห็นยังไงกับคำพูดที่ว่าหรือว่าสุภาษิตสีซอให้ควายฟัง เขียวในความในความคิดของเขียวคิดว่ามันยังไง
สีซอให้ควายฟัง
สำหรับสุภาษิต
โธ่ พูดไม่รู้เรื่องมั้งครับมันสีซอยควายฟังสีไม่ได้ควายก็ไม่เข้าใจหรอกครับ
อืม นี่แล้ววันนี้เนี่ยวันนี้จะสีซอให้ควายฟังหน่อย
<laughs> ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ควายตัวนี้นะควายตัวนู้น
<laughs>
นี่นี่มาดูซออันนี้ไหน
นี่ครับ
ซอนี้เขาเรียกซออะไร ชื่อมันซออะไรนะ
ซอกันตรึมครับ
ซอกันตรึม เพลงที่เหมาะกับมันก็คือเพลงแนว
แนวกันตรึมครับ
กันตรึมตามชื่อมันเลย
แนวอีสานใต้มากกว่า
อืม โอเควันนี้จะมาในเพลงอะไร
เพลงปากาสันเจครับ